โอเค เฮ้ยมาถึงเราวางแท่นไม้ได้เลยไม่ใช่หรอนี่ไง นี่นะวางได้เลย เกมนี้ไม่บักครับสบายละ สบายที่ไหนล่ะมันไม่มี ที่ให้เราเล่นเลย มีแต่ที่ให้เซอร์เล่นนะผมวางแท่นไม้ไว้ก่อน โอเค แถวนี้เขาก็เล่นยากละ โซนแถวนี้ ผมว่าเขาปั่นกันอยู่เครื่องนี้แน่นอนครับ นี่ไง ปั่นจริง ปั่นจริงจังขอก่อนหนึ่งทีนะจ๊ะ ไม่ได้อ่ะเขาเข้าไม้ดิ เขาเข้าไม้ละสิ ลาล่าคอปกระโดดไวซะด้วยคนเนี้ย อ้าวเขาหายไปไหนอะ ลาล่าเข้าฝันกันหมดแล้วเฮ้ยเครื่องนี้จะเสร็จแล้วเหรอ หนึ่งทีครับเดี๋ยวไว้แฟร์ฟิล หนึ่งทีเหมือนกันครับผมมาวิ่งบล็อกให้เพื่อน อาจจะมีของดีก็ได้นะมาวิ่งบล็อกให้เพื่อนอะ ไม้ปลอมจ้า ผมก็คิดว่าไม้จริงนะที่จริงอะ เสาสีขาวอยู่นู่นหมดเลยเอ้ยตรงนี้ไม่มีเสาขาวเลย แขวนครับผม เขาปั่นอยู่เครื่องไหนล่ะทีเนี้ย เฮ้ยล็อกเครื่องไปแล้วผมพังเครื่องไม่ได้เลย รอยเท้าเขา วิ่งไปนู่นน่ะ หนึ่งทีแน่นอน เฮ้ยมีคนสวดมนต์ด้วยเอาแล้วไง เอาแล้วไงมีคนสวดมนต์ด้วย ตีครับผมนี่ไงไม้ปลอม หนุกสุดละสายนี้ กดดันมาล่ากดดันมาล่า เขาสวดมนต์ที่ไหนอะ แขวนครับผม ทำไมบาร์บีคิวผมไม่เห็นใครเลยอะเฮ้ยเครื่องจะเสร็จแล้วเหรอ เอาไว้แฟร์ฟิล เขามีอะไรอะ perk อะไรอะ เอาไว้แฟร์ฟิล ตีครับผม พังไม้ก่อน เจอใครก็เอาคนนั้นมีแทงหลังซะด้วย มีแทงหลังซะด้วย ผมบอกแล้วตัวนี้ตัวจุก ตัวนี้จุกให้เพื่อนเลย มาแล้วครับผมดาไว้ มีตายยากอีกหรือเปล่า มีตายยากจริงๆ แหวนเสาขาวทันไหม แหวนครับผม ไหนอะผมไม่เห็นออร่าใครเลย ทำไมผมไม่เห็นออร่าใครเลยอะ ไม่มีคนเลยครับตรงนี้ เข้ากลับไปเครื่องเดิมหรือเปล่า เดินผ่านบ้านมา ก็ยังไม่มีเสียงใคร แต่ผมว่าเครื่องนี้ต้องมีละ เครื่องนี้เขาต้องมาซ้ำให้เสร็จ พังเครื่องไปครับผม1เครื่อง โอเคมีคนช่วยดาไว้แล้วที่ถ้าเกิดเราเอาดาไว้ก่อนก็ดีนะ ตัดก่อน1คนอ่ะมันจะเล่นง่าย เพราะเขาสวดมนต์ด้วยอ่ะ ตีเลยแล้วกัน เขามีตายยากหรือว่าไงวะเมื่อกี้ ดาไว้แฟร์ฟิล ตีครับผม เฮ้ยมีเพื่อนมาไอ้นี่ให้อีก เอาเรื่องนะตีเนี่ย ดาไว้ อุ้ยไม่โดนหรอ ไม่โดนได้อย่างไรเมื่อกี้ ไม้ปลอมหรือเปล่า พังไม้ก่อนครับ เอาไว้แฟร์ฟิล เฮ้ยเครื่องเสร็จอีก2เครื่องนี่ไงเขาสวดมนต์อ่ะ ถ้าเราไม่เอาเอาไว้นี่ยุ่งเลยครับผมสวัสดีครับคุณศิราวิทย์ แขวนครับผม พังเครื่องก่อนเนาะ ไม้ปลอมนะครับ ไม้ปลอมนะครับผมหนึ่งที วางอีกไม้ปลอมอีก เอ้าเรียบร้อย แต่ผมยังไม่เจออีกคนนึงเลยคนที่สวดมนต์อ่ะ เขามีบิดเบือนหรือเปล่าผมอ่านออร่าเขาไม่เห็นเลยนะสักรอบ สักก็รอบเลย ใครเอ่ยเมื่อกี้ อ่านออร่าใครเฮ้ย ล็อกเครื่องก่อน นี่ไงคนนี้ไงสวดมนต์ แม่สาวคนนี้เขาสวดมนต์ ลาล่าคอฟ ลาล่าคอฟ ไม้ปลอม โมลี่คนที่เป็นไอ้นี่แล้วกัน คนที่สวดมนต์แล้วกันผมชอบคนที่แบบธรรมะธรรมโมซะด้วย พังไม้ไปครับผม ไปวางไม้เล่นไปด่านนี้คือดีมากเลยนะ ด่านนี้ไม้มันเยอะหมายถึงว่าที่วางไม้เราเยอะครับ เขาเลยแบบงงเนี่ยตรงนี้ก็วางได้เห็นไหม เขาก็จะงงว่าตรงไหนไม้จริงตรงไหนไม้ปลอมอะ ได้เวลาโมลิแล้วก็ยืนเก๊กละ ยืนเก๊กสักหน่อย แทงแบบว่ามือทะลุไปด้านหน้าเลยแล้วก็ยืนเท่2 วิ ยืนเท่ไหม
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย